สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเลาะเบิงตลาด ขายของไทย ผักผลไม้เด้อพี่น้องเด้อมีหลายแนวของกินของใช้ ของแห้ง มีครบเครื่องปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งมีหมด มาชมบรรยากาศนำกันจ้ามาเบิงนำกัน ทุเรียนพี่น้องทุเรียน ทุเรียนกิโลละ25ว่าซั่นพี่น้องมาเบิงแหน่ ทุเรียนหน่วยละ 2-3 กิโล หน่วยหนึ่งประมาณ80 ยูโรพี่น้อง สิเอาหน่วยใดมาเบิงแหน่ กิโล25 25เทิงเปลือกเด้อจ้า อันเป็นแพ็คอันเพิ่นแกะออกแล้วก็มีพี่น้อง เพิ่นแกะออกแล้วแพ็คละ24มาเลาะเบิ่งนำกันจ้าเบิ่งแหน่ของขาย ผลไม้ของกินของอยาก มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยสิเอาหยังขอแต่ว่ามีเงินซื้อมาเลาะเบิ่งนำกันมาเลาะชมนำกัน เดี๋ยวสิเลาะไปเบิ่งขนมพี่น้อง เลาะไปเบิ่งขนมเห็นขนมดอกจอก สิไปซื้อขนมดอกจอก ไปฝากยาย
Also hier gibt's Kekse und da gibt's Medizin.
มาเบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดขนมดอกจอกเพิ่นมีขายหมดพี่ น้องข้าวตะเพนก็มี
Was sagen Sie dazu? Kekse und Medizin in einem Stand.
ยา ดมยาลมยาหม่องก็มีพี่น้อง สิซื้อขนมไปให้ยายจักถุงก่อน ซื้อขนมไปฝากยาย เพิ่นขายถุงละ5จ้าขนมดอกจอก เดี๋ยวมาเลาะไปเบิงฟังทั้งนั้นนำกันพี่น้อง เบิ่งแหน่ของทะเล มีหอยมีปู เนี่ยล่ะพี่น้อง
Oh ja. Warte mal, ich komm mal rum.
อะไรให้พี่ทำอะไร ปูสดๆปูยังไม่ตาย สด เล็บเนาะ ไปไงคะ โลเท่าไหร่ปูเพิ่น ปูเพิ่นโลเท่าไหร่
อันนี้โลละ17ค่ะ
อันนั้นล่ะ
อันนี้27อันนั้น เดี๋ยวได้พี่แป๊บนึง
<laughs>
ขายหมดเลยค่ะแม่ค้าจะรีบกลับบ้านค่ะไปดูลูก สิเฝ้าไปใส่ อะไร ให้พี่ทำอะไร
ปูสดๆปูยังไม่ตาย ปูพี่น้องปูสดๆปูตายก็มี
ปูสด
เบิ่งแน่อาหารทะเล อาหารทะเลก็มีขนมก็มีพี่น้องขนมทอดใหม่ๆอันซื้อเพิ่นซีมแล้วแซ่บๆขนมเพิ่นทอดใหม่ๆฮ้อนๆก้อนละบาทว่าซั่นพี่น้องก้อนละยูโร6ก้อน5เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องมาชมบรรยากาศนำกันมาย่างเลาะไปเรื่อยๆเบิ่งแน่เพิ่นขาย มีของกินของใช้ ของอันสำหรับให้ร้านนวดก็มีของใส่เสื้อผ้าก็มี เดี๋ยวพาเลาะย่างไปเรื่อยๆช่วงนี้ยังบ่ทันคนยังบ่ทันมาหลายพี่น้องเบิ่งแน่ปูทะเลพี่น้องปูตำบักฮุงเด้อ ปูทะเลสดๆตัวใหญ่ๆ มาเบิ่งติละพี่น้องนี่ อันสิซื้อกาแฟแก้ง่วง มีไวน์พร้อมพี่น้องไวน์เพิ่นขายขวด15เบียร์สิงห์เบียร์ช้างเพิ่นขายขวดละ3จ้าข้าวมันไก่ของหวาน อันนี้เพิ่นขายข้าวมันไก่พร้อมขายก๋วยเตี๋ยวพร้อม อย่างละ5พี่น้องถ้วยละ5ของหวาน5ข้าวมันไก่5ก๋วยเตี๋ยว5มีแต่กาแฟบาทหนึ่ง มาเบิ่งนำกันพี่น้องของขายของซื้อจะแม่นหลาย คนกำลังทยอยมา อันนี้มาแต่เช้าแน่มาเพลนำเพิ่น อัน มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นมาเพลแล้วกับ ซื้อของแล้วสิกลับเมื่อก่อน รอหมู่ก็ยังบ่ทันเห็นหมู่อยู่พี่น้องเอ้ยสิเมื่อก่อนแล้ว ซื้อของได้ของแล้วก็สิย่างออกเมื่อไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งอันฮ้านหมอลำพี่น้อง ได้ลูกชิ้น3 กิโลพี่น้องได้ลูกชิ้น3 กิโลจะไปไว้ทะย่าง เดี๋ยวสิพาย่างเลาะไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องย่างออกไปทั้งฮ้านหมอลำ เพิ่นมีนางลำมาพร้อม เพิ่นลำแบบใดสิบ่ได้อยู่ฟังดอกเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เพิ่นลำไทยอันเห็นหูยินเสียงดนตรีเพิ่น เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆจ้าย่างไปเบิ่งนำกัน คนกำลังทยอยมาอันนี้สิกลับแล้ว เพลนำเพิ่นแล้วก็สิเมื่อพี่น้องมาเฮ็ดบุญนำเพิ่น มาเฮ็ดเพลนำเพิ่นแล้วก็สิเมื่อบ่อยู่ฟังหมอลำดอก หมู่เพิ่นนำมานำก้นเพิ่นก็สิอยู่ฟังหมอลำ พุ่นน่ะพี่น้องฮ้านหมอลำเพิ่นแนมออกไป เบิ่งแหน่ของกินของซื้อของขายเพิ่นบ่อึด ได้ผักกาดพร้อมพี่น้อง บักถั่วพร้อม สิเอาบักถั่วไปตำ เบิ่งเพิ่นลำไทยพี่น้อง มาเบิ่งลำไทยนำเพิ่นเด้อ สิบ่ได้อยู่ฟังหมอลำดอก คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า อันสิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เจ้าของก็สิย่างออกไปก่อน เพราะว่าสิเอาของไปใส่รถ รถจอดอยู่ไกลๆ ว่าสิกลับมาเบิ่งหมอลำก็คือสิบ่ได้กลับมาดอกพี่น้องเอ้ย มันเที่ยงมันบ่ายล่ะ ซั่วเพิ่นสิลำ ซั่วเพิ่นสิเล่น มันสิโดนโพด เอาไว้โอกาสหน้า เพราะว่างานหน้าเพิ่นก็มีอีกอยู่ งานหน้านี่เพิ่นแฮ่งจัดใหญ่กว่านี้พี่น้อง ผู้ใดอยากมา มาเด้อจ้า อยู่ดุสเซลดอร์ฟ เดือน 7 จ้า อันที่อยู่ก็เอาไว้ท้ายคลิปอยู่ งานเพิ่นสิจัดใหม่อีก เพิ่นบอกฝาก เพิ่นฝากหยังพี่น้อง ฝากโฆษณาให้บอกให้แหน่เด้อว่าซั่น ว่างานหน้า งานหน้าเดือนอันกรกฎาเนาะจ้า เดือนกรกฎาเพิ่นสิจัดบักอย่างใหญ่อีกอยู่ในอันดุสเซลดอร์ฟ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเด้อจ้า งานบักใหญ่บักโต 2 มื้อ 2 คืนเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้า หวัดดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า